สถานการณ์โรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูหลังรักษาผู้ป่วย 4 รายหายแล้วยังไม่พบผู้ป่วยเพิ่ม นายสมเจตจงสุภวิสารกิจผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูพร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุข ปลัดจังหวัดหนองบัวลำภูป้องกันจังหวัดและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองออกลุยตลาดสดทุกแห่งภายในเขตเทศบาลเมืองหนองบัวลำภูเพื่อนำหน้ากากอนามัยไปมอบให้กับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ตลาดสดเทศบาลและมอบให้กับประชาชนที่มาซื้อสินค้ามาซื้ออาหารเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จำนวน 700 ห่อใน 1 ห่อจะมีหน้ากากอนามัย 5 แผ่นโดยทำการเดินแจกหน้ากากอนามัยในเวลา 7 นาฬิกาและก็ในเวลา 16 นาฬิกาซึ่งเป็นเวลาที่มีประชาชนมาซื้อสินค้าในตลาดสดเป็นจำนวนมากนะคะนอกจากนั้นทางจังหวัดยังมีมาตรการในการเฝ้าระวังการแพร่เชื้อโควิด -19 ในพื้นที่ตลาดสดโดยได้กำหนดทางเข้าออกทางเดียวมีการวัดอุณหภูมิพร้อมติดตั้งอ่างล้างมือและมีเจลล้างมือไว้บริการประชาชนทุกคนที่จะเข้าไปในบริเวณตลาดสดนะคะหากมีอาการไข้จะไม่อนุญาตให้เข้าไปในบริเวณตลาดสดสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูพบผู้ป่วยติดเชื้อจำนวน 4 รายซึ่งเป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อมาจากที่อื่นแต่มีภูมิลำเนาในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูโดยทางคณะแพทย์ของโรงพยาบาลหนองบัวลำภูและโรงพยาบาลศรีบุญเรืองได้ทำการรักษาหายกลับบ้านได้แล้ว ทุกคนมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีและขณะนี้ยังไม่มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มแต่อย่างใด